สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ข้าราชการรู้อยู่แก่ใจ ทนายตั้ม ลั่น เป็นข้าราชการไม่ยุ่งกับครอบครัวอื่น เอาผิดทางไหนได้บ้าง ทนายตั้มโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน แนะนำข้อกฎหมาย คู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมา ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ถ้าสุดท้ายมีลูกด้วยกัน แล้วถ้าคนใดคนหนึ่งหนีไปจดทะเบียนสมรสกับคนอื่น จะทำอย่างไร ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนระบุว่า คู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมาไม่ว่าจะนานแค่ไหน ถ้าสุดท้ายมีลูกด้วยกัน แล้วถ้าคนใดคนหนึ่งหนีไปจดทะเบียนสมรสกับคนอื่น ทางกฎหมายถือว่าเราเป็นเมียหรือผัวนอกกฎหมาย ไม่มีสภาพบังคับในระหว่างสามีภรรยา ไม่มีสิทธิ์ฟ้องชู้ได้ แต่ฝ่ายที่หนีไปแต่งงานใหม่ มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตร เพราะเป็นหน้าที่ของบิดาและมารดา แต่ถ้าฝ่ายที่มาจดทะเบียนสมรสกับคู่ชีวิตเราเป็นข้าราชการ เขารู้อยู่แก่ใจ แล้วยังไปยุ่งกับครอบครัวอื่น เราก็สามารถร้องเรียนให้มีการสอบวินัยได้ ว่าบุคคลท่านนี้ทำครอบครัวเราแตกแยก ยังไงถ้าคบกันนานๆ ผมแนะนำให้จดทะเบียนสมรสกับคู่ชีวิตของเรานะครับ #รีบแต่งรีบจด มีลูกทันใช้ #แนะนำข้อกฎหมายกับทนายตั้ม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ